สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม Tonwut ชัยนะครับ มาใน อี พี นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดร้านขายของใน Shopee ครับ ง่ายๆนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องมีเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับ หนึ่งเบอร์ครับ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับทาง Shopee นะครับ ผมจะเอาเบอร์โทรเบอร์ใหม่ของผมเลยนะครับ หลังจากใส่เบอร์โทรเข้าไปสิบหลักแล้วกดต่อไปครับ ใส่ รหัสยืนยันด้านบนครับ หลังจากนั้นกดยืนยันครับ เพื่อนๆจะได้รหัส โอ ที พี ส่งเข้ามายังเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ล่าสุดที่เราใช้ในการลงทะเบียน หก หลักนะครับ หลังจากใส่ รหัส โอ ที พี หก หลักแล้วกดยืนยันครับ ทีนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า เป็นการเสร็จสิ้นในการเปิดร้านกับ Shopee ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม่กี่ขั้นตอนเองเราก็มีร้านค้า ใน Shopee แล้วนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าผู้ซื้อนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าผู้ซื้อครับ เราสามารถค้นหาสินค้าที่เราต้องการซื้อได้ที่หน้านี้เลยนะครับ เนี่ยครับ สามารถค้นหาสินค้า ที่เราสนใจครับ จะเป็นได้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายครับ ถ้าเราจะสลับหน้าไปเป็นผู้ขายเราก็เลือกมุมซ้ายบนครับตรงนี้ครับ จะสลับมาเป็นมุม ในฝั่งของผู้ขายครับ มาถึงขั้นตอนการ ลงสินค้าใหม่นะครับ เพื่อนๆมาที่เมนูนี้นะครับ ทางซ้ายมือครับ เพิ่มสินค้าใหม่ครับ ผมจะนำสินค้าที่ผมเตรียมไว้นะครับ ที่จะลงใน Shopee นะครับ คือกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้ครับ ผมเตรียมข้อมูลกับรูปภาพไว้แล้วนะครับ ตั้งชื่อสินค้าเลยนะครับ กล้องวงจรปิดไร้สาย สองล้าน ตรงนี้เราเลือกหมวดหมู่นะครับ เลือกหมวดหมู่ให้ตรงนะครับ ถ้าเราเลือกหมวดหมู่ของสินค้าไม่ตรง สินค้ามีโอกาสโดนปฏิเสธสูงนะครับ หลังจากเลือกหมวดหมู่แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับ กดต่อไปครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อสินค้านะครับ ตั้งชื่อสินค้าได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับ description ก็นำข้อมูลที่ผมเตรียมไว้มาใส่เลยนะครับ อ่า จัดเรียงให้สวยงามครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อมีไหมนะครับ ถ้ายี่ห้อไม่มีเราใส่ no brand ครับ ราคา ราคาเราซื้อมาเท่าไหร่ ราคาตัวนี้ผมจำได้ว่าซื้อมา สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ผมจะขายสัก แปดร้อยเก้าสิบ อันนี้สต็อกนะครับ ใส่สักสิบก็ได้ครับ ตรงนี้เลื่อนผ่านลงมาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นภาพสินค้านะครับ ใส่ได้สูงสุด แปด รูปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเตรียมมาแค่หนึ่งรูปครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับ ภาพแรกครับ ภาพหน้าปกครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ใส่น้ำหนักครับ ใส่ให้เท่ากับน้ำหนักของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ ผมจะใส่ประมาณ หนึ่ง กิโล ขนาดใส่ให้เท่ากับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ อันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราเลือกขนส่งนะครับ เลือกอย่างน้อยหนึ่งตัวเลือกนะครับ ตามที่ Shopee ให้เราเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น Kerry นะครับ สินค้าเป็นของใหม่หรือของมือสอง ตรงนี้เลือกเป็นของใหม่นะครับ เอส เค ยู เราตั้งอะไรก็ได้ครับ ตามที่เราเข้าใจครับ ผมจะตั้งเป็น ซี ซี ที วี Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกและเผยแผ่ครับ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงสินค้าใน Shopee ครับ ตอนนี้สินค้าก็เข้ามาอยู่ในร้านค้าของเราแล้วนะครับ หนึ่งรายการครับ นะครับ นี่ครับ ลิงก์สินค้าครับ เป็นการเสร็จสิ้นในการลงสินค้านะครับ